ตื่นเต้นมากทุกคนค่ะ ความลับนะคะ เคล็ดลับของการที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนเร็วที่สุดนะคะ คืออารมณ์ความรู้สึกของเรานะ อารมณ์และความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเราให้เป็นขาขึ้นตลอดกาลได้ ตื่นเช้าขึ้นมากรี๊ดตื่นเต้นดีใจกับผลลัพธ์ใหญ่ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามากรี๊ดยินดีกับเรื่องราวดีๆที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาถักทอกันเข้ามาเป็นโยงใยกรี๊ดยินดีกับการเงินทีมงานลูกค้าโอ้ยอะไรบ้างทุกคนค่ะคิดซิเรื่องราวดีๆที่เราอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตเรา สิบเจ็ด อย่างต่อเนื่องตอนเช้าไปที่หน้ากระจกบอกกับตัวเองวันนี้เป็นวันที่โชคดีที่สุดวันนี้เป็นวันที่ฉันจะได้ยินแต่เรื่องราวข่าวดีวันนี้เป็นวันที่การเงินของฉันถาโถมเข้ามาทุกทิศทุกทางวันนี้เป็นวันที่กิจการของฉันรุ่งเรืองเฟื่องฟูวันนี้เป็นวันที่ฉันขายดิบขายดีผลิตแทบจะไม่ทันวันนี้เป็นวันที่ขายดีเทน้ำเทน้ำหมดหม้อหมดไหไม่ว่าเราจะเปิดธุรกิจกิจการอะไรวันนี้เห็นภาพคนหลั่งไหลเข้ามาทุกเส้นทางวิ่งตรงเข้ามาที่ร้านของเราทุกโซเชียลนะคะในโลกออนไลน์ของเรามีผู้คนติดต่อเข้ามาสอบถามเข้ามาเพื่อเปิดธุรกิจเพื่อเปิดกิจการกับเราติดต่อเข้ามาเพื่อโอนเงินสั่งซื้อสินค้ากับเราอ่าวันนี้เป็นวันที่โคตรโชคดีตื่นเช้าขึ้นมานั่งสมาธิเสร็จแล้วลุกขึ้นมา กระตู้หูเบิกบานไปเดินหน้าตรงต่อไปตรงไปที่หน้ากระจกเพื่อเมื่อไปถึงหน้ากระจกจ้องหน้าตัวเองบอกตัวเองยิ้มฉีกยิ้มให้กับตัวเองและใส่ค่าพลังของตัวเองปลุกพลังในการปลุกพลังตัวเองของตอนเช้านะทำแบบนี้ให้เกินยี่สิบเอ็ดวันฝึกตัวเองแบบนี้ให้เกินยี่สิบเอ็ดวันลุกขึ้นมากระตู้หูเลยกระตู้หูเบิกบานเลยเย่เย่เย่เป็นวันที่ฉันจะได้รับข่าวดีวันนี้เงินเข้าบัญชีเจ็ดหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดหลักบอกไปเลยทีมงานส่งพลังของฉันเกิดขึ้นอ่าอย่างกับดอกเห็ดหลั่งไหลเข้ามาทักเข้ามาเป็นร้อยๆคนวันนี้นะทุกคนเปิดบิลเข้ามาในระบบอุ้ยชีวิตของฉันดีดีมากเลยนะสินค้าของฉันที่มีอยู่ในระบบส่งออกไปเป็นของทีมงานของฉันทั้งหมดเลยเงินที่หลั่งไหลเข้ามาทุกสกุลเงินเลยนะหลั่งไหลเข้ามาบัญชีของฉัน สามสี่ บัญชีมีเงินเข้าทุกบัญชีเลยห้าหลักหกหลักอ่าจินตนาการใส่ภาพความรู้สึกอุ้ยจะดีใจแค่ไหนถ้าวันนี้เราเปิดบัญเราเปิดข้อความไปในในเปิดโทรศัพท์ไปข้อความเด้งขึ้นมาว่ามีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาเรายอดเงินคงเหลือของเราเป็นหลักแสนเป็นหลักล้านพูดจินตนาการใส่ความรู้สึกก่อนนะนี่คือการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพื่อที่วันวันนี้จะดึงดูดเรื่องราวดีๆให้เกิดขึ้นกับเราเราต้องรู้สึกเบิกบานในด้านดีกระตู้ฮูยินดีต้อนรับเรื่องราวข่าวดีตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาอ่านั่งสมาธิเสร็จแล้วลุกขึ้นมาเต้นเต้นเต้นแสดงความยินดีกรี๊ดอ้ายดีใจดีใจทุกคนดีใจแบบไหนดีใจกับการที่เราได้จะได้ยินเรื่องราวข่าวดีดีใจที่เราจะได้รับของขวัญที่เราอยากได้บ้านของเราสมมุติว่าวันนี้เราทำเสร็จแล้วเราจะมีอาการแบบไหนสีหน้าแววตามองตัวเองที่หน้ากระจกแล้วจงแสดงอาการแบบนั้นออกมาตอนเช้าอ่ะเฮ้ยฉันดีใจจังเลยวันนี้นะ สิ่งที่เราปรารถนามีอะไรบ้างการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพหรือการแบ่งปันคืนสู่สังคมครอบครัวของเราอ่าลูกเสียงลูกเสียงพ่อเสียงแม่ของเราอ่ะได้เมื่อเราได้มีทำสำเร็จเป้าหมายของเราที่ตั้งไว้ และเราทำสำเร็จพวกเขาเหล่านั้นจะมีสีหน้าแววตาที่มีความสุขแค่ไหน กับการที่เราทุกคนตื่นตื่นนะคะ ตื่นนะ ทุกคนตื่นเช้าขึ้นมาน่ะ ให้มองถึงเป้าหมายของชีวิตตัวเองก่อนอันดับแรก เราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเพื่อใคร ครอบครัวของเราใช่ไหม พ่อแม่ของเราใช่ไหม ลูกๆของเราใช่ไหมอ่าหรือว่าเราทีมงานของเราใช่ไหมอ่านั่นคือทุกคนต้องมีเป้าหมายในการที่จะดำเนินทาง ในการที่จะเดินทางหรือดำเนินชีวิตของเราอยู่แล้วในแต่ละหนึ่งวันนะ เราต้องการที่จะไปเปิดกิจการร้านค้าเนี่ยเพื่อที่จะเอาเงินมาทำอะไร อ่า มาจุนเจือครอบครัว มาแบ่งปันคืนสู่สังคมหรือมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่หรือมาช่วยเหลือหรือกิจธุรกิจกิจการของเราจะส่งต่อให้ใคร อ่า ใครบ้างที่จะมีความสุขกับธุรกิจของเรา ใครบ้างที่จะได้ผลประโยชน์ อ่า และจะมีความสุขแค่ไหนถ้าทีมงานของเราได้รับกำไรหลักหมื่นหลักแสนในแต่ละหนึ่งวัน อ่า ลองคิดจินตนาการแล้วเขาจะมีความสุขขนาดไหน เขาจะมีรอยยิ้มไหม เขาจะทักมาบอกเราทางไหน สีหน้าแววตา น้ำเสียงของพวกเขาจะดีใจขนาดไหน เมื่อเขาได้รับเงินปันผลปันกำไรหรือว่าเขาขายได้ขายดี อ่าในแต่ละหนึ่งวันเขาขายดีทุกวันเลยเอ้ย วันนี้ได้ยินข่าวดีว่าคนนี้ออกรถเอ้ย คนนี้ส่งเงินให้พ่อให้แม่อุ้ย คนนี้มีบ้านหลังใหม่ หรือเอ้ย วันนี้คนคนนี้มีทีมงานจากต่างประเทศเข้าอุ้ย วันนี้โดนเหมาสินค้า อุ้ย วันนี้ขายหมดก่อนเวลาเอาลองคิดดูสิลูก จินตนาการด้านดีๆ นี่คือการฝึกที่จะใส่คำพูดด้านดีๆ หรือพลังด้านดีๆ ให้เกิดกับขึ้นกับเรา เป็นการดึงดูด เป็นการนำร่องให้ความจริงเกิดขึ้น เราจินตนาการการก่อนนะ อันดับแรกกับตัวเราที่ดูที่บ้านของเราในกระจก หน้ากระจกต่อหน้ากระจก เพื่ออะไร เพื่อปลุกพลังภายในของตัวเรา ให้เรื่องเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตเรา ถ้าเราฝึกต่อเนื่อง เราฝึกด้วยความสุข เราฝึกด้วยความเบาสบายจากภายในจากโลกภายในจริง ๆ แล้วอ่ะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเขาจะดึงดูดเรื่องราวเหล่านี้มาให้เราอ่าลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ทุกคนคะตื่นเช้าขึ้นมากับพลังของกฎแรงดึงดูดนะ ไปดึงดูดความดีความดี